สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับช่อง IFIRST Channel อยู่นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ภายเอ๊ะเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า slither.io นะคะทุกคน เกมหนอนน้อยนะทุกคนเป็นหนอนน้อย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยที่เราจะไปเริ่มเกมก่อนนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเปลี่ยน skin กันก่อนเลย ก็จะเป็นพวกสี skin นะคะทุกคน เป็นสีพวก อุ๊ยมีสีตุ๊กตามีสีธงชาติอเมริกาสหรัฐด้วยเหรอ มีอยากได้ rainbow มีปะอ่ะเอ้ยนี่ไง rainbow นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่น ตัวไหนดี มีหลายตัวเลยอะ นี่เนี่ยเอ้ยเล่นตัวนี้ดีกว่านะคะทุกคนตัวนี้น่ารักมาก เอาแบบตัวนี้ดีกว่านะคะ เราก็จะไปเริ่มเกมกันเลย เขาบอกว่าไม่ต้องตั้งชื่อ ไม่ต้องตั้งชื่อ ถ้าตั้งชื่อมันจะแหลกนะคะทุกคนเราไปตั้งชื่อกันเลยไป อันดับแรกเนี่ยเราก็จะไปหาเก็บของกินก่อนค่ะทุกคน นั่นน่ะน้อย โอ้โหแหลกมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เอ้ยนั่นน่ะน้อยอ้าว ได้ปะได้ปะไม่ได้ไม่ได้อ่ะ โอ๊ยตายตาแรกเลยอ่ะ ตาต่อไป โอ้เริ่มมาแล้วนะครับทุกคนว้ายตัวอะไรอ่ะบักเอฟเลย โอ้ตายแล้วโอ้โอ้โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว อุ้ยตัวบักเอฟเลยอ่ะ ไปดูหน้าที่ข้างในอยู่ไหน หาเก็บนอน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  แล้วก็ นี่แต่ทำไมอันนี้มัน เฮ้ยเห็นหัวมันแล้วมันติดปีกอะ เฮ้ยอุ้ยว้ายผ่านได้ไหมผ่านได้ไหม โอ๊ย อีพวกบ้านนี่ชอบบังกูจังเลยเนาะเห็นว่าเป็นหนอนน้อย อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาจากไหนอ่ะมีมาจากไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยเธอมาจากไหนอ่ะ วีอันนี้อ้ายสัตว์เกือบตาย อ้าย ฉันเบื่ออ้าย เฮ้ยตัวใหญ่ได้ขนาดนี้แล้วอ่ะดีใจจังเฮ้ยเฮ้ยอ้า โอ้ my god เมื่อกี้ฉันแพ้ให้หนอนน้อยเหรอเนี่ย จะมีโชคชะตาเดียวกันกับฉันเออ ตาต่อไปเริ่มเลยตายไป3 รอบมั้ง เราจะเป็นเราอยากเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟอ่ะ เอ้า หนอนเราเป็นไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกมากเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยตรงนี้อาหารอยู่ ไม่ตาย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 ห้ามตายห้ามตายเด็ดขาด ไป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 โอ้โห ไม่ทัน ว้าย โอ้ย อู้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 แยกอาหารกูเหรอฮะ โอ้ ตายมาหลายรอบแล้วอะฮะ หรือว่าเราเป็น เราอุตส่าห์ตัวใหญ่แล้วนะ ตัวเล็กก็คือแบบพุ่ง speed ยังไม่ได้ใช่ไหม ว้า อุ้ยอีสกอยซ่าแว้นเนาะ ดอกทอง โอ้โหพุ่งพุ่ง พุ่งพุ่งทะเยอทะยานโอ้โห บักสิ้นดี อ้าว ปากดีเมสกอน เราต้องเป็นที่อันดับในใต้ล่าให้ได้ มาแล้วกลับมาอีกรอบเนาะเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะทุกคนถ้าหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อย่านะหนอน ฉันเป็นคนดี แล้วโทรศัพท์ก็คือจะแหลกไปไหน วาย ตัวใหญ่สุดเลยเหรอวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอาหนา อย่ามายุ่งกับกูหนา เออ เอ้ย ผ่านมาได้ โอ้ยทุกคนเขาขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนไปที่บ้านเนี่ยเน็ตหายไปแวบหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือแบบอัดใหม่เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ถึงแม้จะเน็ตหายไปแวบหนึ่งนะคะ มันก็เชื่อมต่อไม่ค่อยได้นะคะทุกคน โอเคเรามาเล่นต่อเลยนะทุกคน ว้ายอ้าย เฮ้ย เอา โอ้ไม่ ไปต่อ ว้าว อ่ะ อ๋อ ไม่ โอ้ยทุกคนก็เล่นเขาเรียกอะไรเล่นเกมนี้นะคะ มาระยะเวลานานมากเลยนะคะ ทุกคนก็จะไปเล่นต่อนี่แหละค่ะทุกคนยังไม่จบขี้เกียจจบแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปเปลี่ยนปุ่มก่อนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อุ้ย ตายแล้ว มันมาจากไหนน่ะ มาจากไหนวะ โอเคเขาว่าเขาจบ เกมนี้ก็คือจบเกมนี้ตอนนี้เลยดีกว่านะคะทุกคนก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดที่ใหม่ของช่องเราด้วยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืม เขาเรียกอะไรอย่าลืมมาดูคลิปเขาเยอะๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ายอดวิวตกมากเลยนะคะ ทุกคนก็เจอกันคลิปใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบาย